สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับเมื่อวาน เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับสูงถึง สามร้อยสามสิบสี่ รายนะครับ วันนี้หมอชาติก็เลยจะมาคุยกับพี่น้องอสสอสมนะครับว่าทำไมถึงมีการระบาดที่รวดเร็วแล้วก็มีจำนวนผู้ป่วยที่สูงขึ้น มากเลยทีเดียวนะครับสายพันธุ์ที่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดในสถานบันเทิง ก็คือสายพันธุ์อังกฤษนะครับซึ่งระบาดได้รวดเร็วถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ข้อมูลนี้นะครับ เป็นข้อมูลจากศูนย์ไวรัสวิทยานะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ในท้ายคลิปนี้ จะมี ข้อมูลจากท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะครับท่าน ได้มาให้ความรู้เรื่อง สายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์นะครับจำนวนสามสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์อังกฤษ แอฟริกาใต้และก็บราซิลนะครับซึ่งแพร่กระจายได้รวดเร็วแล้วก็เป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็ ตอนนี้ระบาดอยู่ที่สถานบันเทิงแล้วก็กระจายไปทั่วประเทศนะครับ ก็คือสายพันธุ์อังกฤษนะครับว่า เราจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับรวมถึงพี่น้องอสสอสมนะครับ ในเมื่อไวรัสมันแพร่กระจายได้รวดเร็ว แล้วก็ผู้ป่วยจะมีปริมาณไวรัสในร่างกายสูงถึงสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องเร่งดำเนินการนะครับ ตรวจตาสอดส่องคัดกรองดูแลให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่าให้เล็ดลอดนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เดินทาง มาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็น ในห้าจังหวัดหรือว่าในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงหรือไปในสัมผัสกับผู้ที่มีความเสี่ยงต่างๆนะครับก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ให้พี่น้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับแล้วก็ดูแลในพื้นที่ชุมชนที่เรารับผิดชอบนะครับสอดส่องนะครับเป็นตาสับปะรดแล้วก็คัดกรองแล้วก็รายงานรพสต รายงานทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทางฝ่ายปกครองนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องอสมครับ ช่วยกันนะครับสู้ๆนะครับเราจะได้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็เราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ พี่น้องอสสอสมที่เคารพรักครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
หลายคนถามว่าสายพันธุ์อังกฤษนี้เนี่ยนะครับที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยนะครับวัคซีนจะคุมอยู่ได้ไหม ผมตอบได้เลยว่าสายพันธุ์ที่มีการกลายพันธุ์ทั่วโลกขณะนี้ที่เราเรียกว่าต้องเอ่อคำนึงถึงหรือต้องระวังต้องเอ่อที่เรียกว่า variants of concern เนี่ยนะครับมีอยู่สามสายพันธุ์ สายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์แอฟริกาใต้ แล้วก็สายพันธุ์บราซิล สายพันธุ์อังกฤษนี้เนี่ยนะครับแพร่กระจายได้เร็ว แต่วัคซีนยังมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าวัคซีนยังมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม ความรุนแรงของโรคไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อังกฤษนะครับหรือสายพันธุ์อะไรก็ตามแต่ขณะนี้ ความรุนแรงของโรคก็ยังเหมือนเดิม นะครับ เพียงแต่การแพร่กระจายหรือการระบาด เพิ่มขึ้น นะเพิ่มได้ง่ายขึ้น กระจายได้ง่ายติดได้ง่ายนะครับ แต่ความรุนแรงหรือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ เพราะฉะนั้นวัคซีนก็ยังมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับนะฮะทีนี้หลายคนเนี่ยนะครับพอจะฉีดวัคซีนก็มีการกล้ากล้ากลัวกลัวนะครับ โดยเฉพาะกลัวเรื่องของอาการข้างเคียง นะครับ อาการข้างเคียงที่เราฟังไม่ว่าจะในข่าวหรือในมีเดียต่างๆ ผมพูดเสมอเลยว่า วัคซีนทุกชนิด ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนเด็กหรือวัคซีนอะไรก็ตามแต่นี่นะครับ โอกาสที่จะแพ้วัคซีนมีไหมมี นะครับ มีทั้งนั้นเราไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามันไม่แพ้ แต่โอกาสแพ้จริงๆเนี่ยนะครับ น้อยมากๆ ใช้คำว่าน้อยมากๆ โอกาสที่จะเกิดที่เราฟังข่าวกันว่าเกิดลิ่มเลือด แล้วลิ่มเลือดเนี่ยนะครับจะไปอุดตันในเส้นเลือดส่วนลึกหรือเส้นเลือดของสมอง นะครับ แล้วทำให้สร้างปัญหาถึงกับ บาดต้องเข้านอนโรงพยาบาลหรือเสียชีวิต อุบัติการณ์อันนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าไม่ว่าในเยอรมันในออสเตรียหรือในอังกฤษ อุบัติการณ์จริงๆจากที่ สัมพันธ์กับวัคซีนเนี่ยนะครับ จะใช่ไม่ใช่ไม่รู้เนี่ยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งรายนะครับต่อการฉีดวัคซีนตั้งแต่แสนถึงหนึ่งล้านโดส อยู่ในระหว่างแสนถึงหนึ่งล้านโดส นะครับ คือพูดง่ายๆว่า วัคซีนที่ฉีดไปหนึ่งแสนถึงหนึ่งล้าน โอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับโรคนี้มีหนึ่งคน นะครับ แล้วโรคนี้เขารู้อย่างหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเป็นในผู้หญิง ที่อายุน้อยกว่า ห้าสิบห้า ปี นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเอสโตรเจน นะครับ โดยเฉพาะในสตรีตั้งครรภ์ที่เอสโตรเจนสูง